ที่แรกแล้วมาดูเนี่ย
ไหนนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ไหนที่นี่เหรอ
ครับเคยมาไหมครับ
ไม่เคยนะครับ <laughs> ดีฮะดีฮะรู้สึกดี ก็ได้เรียน
ประทับใจตรงไหนครับ
อ่าได้เรียนรู้จากครูแหลมมุมมองในการมองงานศิลปะ ครับซึ่งแบบเราก็ไม่ค่อยได้
อืม
มีมุมมองแบบนี้อะไรเงี้ยฮะเรื่องเทคนิคการเขียนรูปอะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่รู้จักนะฮะครูแหลมก็แนะนำได้รู้ว่างานมันมีคุณค่ายังไง
อืม
นะฮะ
อืมเข้าใจมากขึ้นไหมครับ
เข้าใจครับใจมากขึ้นเออดูงานละเอียดขึ้นจากแต่นี่ฮะ
แล้วเวลา ครับเวลาดูงานศิลปะแบบที่เราเข้าใจแล้วเนี่ยมันมันแตกต่างจากเมื่อก่อนที่เราเคยเห็นภาพยังไงครับ
มันก็จะมีคือมีมิติที่มันน่าสนใจมีมุมมองที่แบบเราก็รู้สึกอิ่มกับมันมากขึ้น
ครับ
อ่าเต็มอิ่มกับมันมากขึ้นรู้สึกคุณค่าของมันเนี่ยมีหลายมิติที่เราน่าจะมองได้แต่เราไม่เคยมอง
อืม
ครับก็เป็นอะไรที่ทำให้เรามีลึกซึ้งมากขึ้นนะครับในการมองงานศิลปะก็ ดีมากเลยครับ
เดี๋ยวต้องไปรอดูอีกที่หนึ่งนะครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้ดี
เขาสื่อเขาสื่อ
ชอบไหมครับงาน ตลาดอาร์ตมาร์เก็ตที่นี่
ชอบ รู้สึกว่ามาแล้วก็เนอะ
แปลกดี <laughs> แปลกตาดีครับ
คุ้มดี
เคยมาไหมครับเคยมาที่นี่มาก่อนไม่ครั้งแรกเลย
<laughs> ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกค่ะ
เคยคิดจะเข้ามาไหมครับเมื่อก่อน
เคยค่ะ
แต่แต่ ไม่ได้เข้าเพราะว่า
ไม่เข้าเพราะเอ่อก็อย่างอย่างอย่างที่คุณแหลมเคยบอกว่าแบบบางทีเราจะมีความรู้สึกว่าศิลปะมันมันมันไกลตัวแล้วเรามองมาเข้ามาดูอาจจะแบบไม่ไม่ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เข้าใจไม่เข้าใจว่าแบบศิลปินเขาสื่ออะไรหรืออะไร
เข้าใจยาก อืม อืม
แต่วันนี้มาก็แบบเหมือนเหมือนเราได้กลับไปแบบทำตัวตัวเองแบบให้เหมือนเป็นเด็กๆอ่ะ เพราะว่ามองเดินเข้ามาแล้วรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากจะดูอยากจะอะไรแบบ
ที่ที่เดินมาที่หอศิลป์เจ้าฟ้าเนี่ยประทับใจตรงไหนครับ
ประทับใจตรงไหน
อ่าภาพภาพที่ชอบ งาน ศิลปะที่ชอบ
คือถ้าประทับใจก็คือว่าเราเราได้มาเห็นผลงานของระดับปรมาจารย์รุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยค่ะคือเห็นแล้วมันก็ขนลุกว่าแบบโอ้โฮเขาทำได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่าส่วนที่ชอบจริงๆเนี่ยคือคือจะเป็นส่วนที่
อือฮึ
เอ่อไม่ใช่ส่วนที่ชอบจริงๆก็ต้องเรียกว่าแบบส่วนที่มาเห็นแล้วแบบมัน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 สดชื่นคือผลงานเด็กๆที่ส่งเข้าประกวดตรงโตชิบะ
อืม ครับ
คือมัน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 เหมือนกับว่าให้เป็นความหวังว่า เด็กที่สนใจศิลปะเนี่ยแล้วก็สนใจงานศิลปะแล้วทำออกมาได้ขนาดเนี้ยคือมันยังมีแล้วก็มีเยอะด้วยก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเออเนาะมีคนมีคนสืบสานต่ออะค่ะเพราะว่าตอนที่เราไปดูงานของรุ่นใหญ่มาแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โฮมันตัวเราเนี่ยมันไม่สามารถอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ อืม
<laughs> แล้วพอเราเห็นว่าเออมียังมีเด็กๆนะที่เขาสามารถที่จะสืบทอดตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็ดีใจ
ครับ อื แล้ว
ก็มีคนสืบต่อตรงนี้
คุณพ่อล่ะครับดูงานของอาจารย์จำรัสแล้วเป็นไงครับ
คือผมว่าในหอศิลป์เนี่ยงานทุกทุกห้องที่จัดเนี่ยนะมัน
ครับ
มันมีความแตกต่างกัน
อ่าฮะ
มันให้อารมณ์ของคนดูเนี่ยไปไปคนละอย่าง
ซึ่งผมก็เหมือนกับคุณพ่อไม่ต่างกันคือไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก อย่างภาพภาพวาดของอาจารย์จำรัสเนี่ยถ้าผมมาเองผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่แต่ว่าวันนี้โชคดีคือคือได้ครูแหลมมาอธิบายทำให้เราเข้าใจว่าเออบางภาพเนี่ยจริงๆมันเกิดจาก
ครับ
จากประวัติศาสตร์
เกิดจากอะไร อ่า
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงจากวิธีคิดของศิลปินน่ะซึ่ง
อืม
ซึ่งผมว่าบางทีเราเองเราเรา เราอยู่ในถ้าเกิดเราอยู่ในสมัยนั้นๆอย่างเงี้ย
ครับ
เราอาจจะไม่ได้คิดขนาดนี้ก็ได้อะครับ
ครับ
ก็รู้สึกว่าเออบางทีเนี่ยมันก็เป็นมุมมองหนึ่งที่ที่เราได้รู้ว่าเออศิลปะบางอย่างเนี่ยถึงเวลาหนึ่งแล้วพอเวลาผ่านไปเนี่ย
อือฮึ
มันบอกเล่าเรื่องราวจริงๆของของคนในยุคนั้นๆให้ให้กับเราได้เหมือนกันนะครับ
อืม
ก็เลยคิดว่าเออศิลปะนี่มันเป็นอะไรที่ ผมว่ามันก็เป็นแรงดึงดูดอย่างหนึ่งนะแต่ว่าการที่คนจะเข้าใจมันผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่จริงๆมันอยู่กับเราแล้วผมว่าแต่ว่าเราเองเราอาจจะไม่ได้ใช้มันในมุมที่ที่ชีวิตเราทุกวันนี้ ดำเนินอยู่อะครับ
จริงแล้วมันก็ต้องศึกษาก่อนนะ
ใช่แต่มันทุกอย่าง
ก่อนจะมาดูงานว่าศิลปินมีชีวิตยังไงแนวคิดยังไงแต่ส่วนมากเราไม่ค่อยศึกษาตรงนี้มาถึงก็ซัดเลย
ใช่ ใช่ ใช่ครับส่วนใหญ่เราเห็นเลยว่าอันนี้เราสวยเราชอบคือสวยบนบนบนความบนสีสันมากกว่าไม่ได้สวยบนบนเนื้อเนื้อหาของรูป
<laughs> อือฮึ ครับ คุณค่าของมัน
ใช่ครับ
อ๋อครับเดี๋ยวไปดูที่ต่อไปกันนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นะครับ ในส่วน ของแกลเลอรี่เนี่ยเราจะดำเนินการเราพยายามให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ สาธารณะที่มีฐานะที่จะนำเสนอศิลปะได้ อย่างเช่นคุณพงษ์ชัยจินดาสุ
และอันนี้ข้อดีก็คือว่า
สไลด์เรา อีกนิดหน่อย
เขามีคำนิยม
ให้ดูพื้นที่และรถไฟ
ของอาจารย์ชลูด
นะฮะ
อาจารย์ชลูดยิ่งเสมอ
มาใช้เวลามากไป
มาเอาอาอันนี้น่าจะล็อกใหญ่
อันนี้มีคำถามนะใครใครถามอะไรก็ได้ซึ่งอาจารย์นวลอยู่บ้างหรือยังก็จะได้หนังสือ
เทคนิคมันก็ไม่มันซับซ้อน
ของคุณชัยรัตน์หนึ่งเล่ม
เนี่ยและอันนี้มันเป็นแบบมันเป็น
อันนี้เป็น space ของ
สุโขทัยจริงๆก็คือเป็นชุดของเขาถ้าเราคุ้นเคยกับสุโขทัย
Adele Gallery ประมาณสามร้อยด้วย นะ
มันจะมีมุมหนึ่งที่เป็นสระน้ำแล้วมันก็จะเห็น
อันนี้ก็จะเป็น Eternity Space ที่เป็นพวกวิดีโอ
มุมที่มันสะท้อนมาที่ที่เขาเราจัดน้ำแสงสีเสียงและลอยกระทงนี้
อันนี้จะเป็น Permanent Collection นี่เป็น Activity เมื่อมีนิทรรศการ
มีชิ้นนี้ นะแล้วก็มีชิ้นเนี้ย
อันนี้บางทีเราก็ให้ศิลปินมา
คุณครูชอบงานอยู่สองชิ้นเดี๋ยวไปดูชิ้นนี้
ป้า งานของอาจารย์ ทุกครั้งที่เปิดนิทรรศการเนี่ยเราก็จะมีก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ไอ้อันนี้ถ้าจำได้ตอนที่วิทยาพลของเด็กที่เรามาดู ที่ที่มีน้องคนหนึ่งก็ทำที่เขาเรียนภาพถ่าย
อืม อืม
อาจารย์สมรักนะจากจอดินแดง
นะครับมันมี อ่ากิจกรรมบัวหลวงเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสาม
ตกนั้นของตะลุงที่เรา เป็นศิลปะ
สามประเภทคือ ไทยประเพณี อ่าแล้วก็ ไทยประเพณีร่วมสมัยหรือไงนี่นะแล้วก็แล้วก็ศิลปกรรมร่วมสมัย ก็ แยกกันไปเลยแต่ว่าทั้งหมดจะอยู่ในพื้นที่จิตรกรรมก็จะไม่มีงานงานปั้นนะครับไม่มีงานประติมากรรมขึ้นมา คือเนี้ยมันเป็นสภาพจริงเลยนะฮะ ตรงที่เขาตรงท่าช้างตรงหน้ามหาลัยเขาอะครับแล้วข้ามไปข้ามมาเดี๋ยวโป๊ะโป๊ะสภาพจริงเดี๋ยวเอาจิตรกรรมไทยมา ประยุกต์ครับมันก็ มันสะท้อนไง สิ่งที่มันเป็นปัจจุบันอยู่ เด็กคนนี้คือเด็กที่ทำงานชิ้น ที่ เรื่องของ คมนาคมชิ้นหนึ่งที่เป็นรถไฟฟ้าเห็นไหมครับอ่านะฮะอันนี้คนเดียวกัน นี่ นี่คือชิ้นที่คุณแหลมเล่าว่าคุณแหลมอยากได้คือชิ้นนี้ ที่นี่มันมันคือ มันเหมือนลมมันพัดอ่ะ นะครับมันพิ้วมันเป็นมันอ่อนโยนมากแล้วก็ คือความรู้สึกเรามันเราเราคงไปเดินย่ำได้แล้วก็ ในในความรู้คิดของคุณแหลมนะถ้าเกิดเราได้ภาพนี้เป็นเจ้าของเนี่ย เรากลับมาบ้านเราเหนื่อยๆนะแล้วเรามีโซฟา มีเก้าอี้สำหรับนั่งแล้วก็มองภาพนี้มันคิดว่ามันหายเหนื่อย แล้วก็ศิลปินเนี่ยปาณีตมากเพราะเขาใช้สีไม้ ฮะสีไม้ค่อยๆเขียน ทีละเส้น อ่าที่ไปดูดิแล้วแบบ โอ้โหรักชิ้นนี้วันนั้นมายืนอยู่ตรงนี้นานมากแล้วก็แบบ คือสบายใจมากแล้วอยู่กับงานชิ้นนี้แล้วรู้สึกว่าเออนี่มันเป็น เป็นศิลปะที่มันช่วยเราจริงๆนะครับ มันเนี้ยบมากครับเนี้ยบคือคือเขาบรรจง เขียน หญ้าทีละเส้นตามลมกระแสลมที่มันพัดไป แล้วก็เป็นงานชิ้นที่ที่ชอบนะครับ แล้วก็ ครูแหลมว่าเขาก็ต้อง มีเวลาอย่างน้อยสี่ห้าเดือนสำหรับงานชิ้นนี้ นะฮะ คือมันคือน่ารักมากแล้วก็คือคือเรารู้สึกได้เลยว่าเขาเนียบแล้วเขาเขาเขาต้องเป็นคนที่อ่อนโยนมากศิลปิน เนี่ยทีละเส้นอย่างเงี้ยฟืดฟืด
ถ้ามีคือไม่ไหวนะคือก็ขอขอเวลาให้
นะครับ เออ ใช่ครับเด็กรุ่นใหม่ไม่อยากได้ดูแล้ว
เข้าสมาธิแล้วก็ช่วย
มีพื้นที่ว่างๆแล้วแล้วก็สร้างพลังให้กับเราได้
ถ้าบอกตรงๆเลยนะครับว่างานนักศึกษาเนี่ยเรา
เป็น คืองานนี้ต้องในหัวเขาเยอะครับ
เรา ลง
ผมจะคิดเขาจะสะท้อน
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันจะสะท้อนเรื่องราวเขาเยอะ
นักศึกษาก็จะไม่ค่อยกล้า
มันเหมือนทางเดินนะครับ
นะบางที
ทางเดินที่โดน
นอกจากเขาเก่งจริง